สำนักข่าว AFP และสปุตนิกรายงานว่าโอเล็กชาน สติก นายกเทศมนตรีเมืองเซเวโรโดเนสยอมรับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่ากองทัพรัสเซียเข้ายึดครองเมืองเซเวโรโดเนสในเขตดอนบัสได้แล้ว ถือเป็นชัยชนะเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญสำหรับมอสโกที่ต้องการควบคุมดินแดนด้านตะวันออกทั้งหมดของยูเครน ขณะที่สงครามล่วงเข้าสู่เดือนที่ 5 เมืองเซเวโรโดเนสเป็นที่อับอุตสาหกรรมสำคัญ มีการต่อสู้อย่างดุเดือดตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนกองทัพยูเครนจะถอยร่น บางส่วนยอมจำนน กำลังพลขาดแคลนอาหารและอาวุธ และได้เคลื่อนย้ายออกไปยังเมืองลิซิชานที่เป็นเมืองแฝดอยู่ติดกัน มีรายงานว่าถูกกองทัพรัสเซียถล่มไล่หลัง กองกำลังลูฮัสเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียและพันธมิตรบุกเข้าเมืองลิซิชานแล้ว ซึ่งคาดว่าจะยึดได้สำเร็จในไม่ช้า และจะทำให้รัสเซียควบคุมแคว้นลูฮัสในเขตดอนบัสได้อย่างสมบูรณ์ ขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียแถลงปฏิบัติการในยูเครนระบุว่ากองทัพใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงโจมตีศูนย์ฝึกของกองทหารยูเครนในภูมิภาคเคอร์นิฮีฟ ไซโตเมีย วลีฟ กองกำลังการบินและอวกาศทำลายระบบจรวดหลายลำกล้องของยูเครน 10 ระบบในทิศทางโดเนส กองพลทหารราบที่ 65 66 และกองพลน้อยทางอากาศที่ 46 จากกองหนุนทางยุทธศาสตร์ของยูเครนสูญเสียความสามารถในการต่อสู้โดยสิ้นเชิง กองทัพอากาศยูเครนพยายามโจมตีเกาะงูอีกครั้งด้วยซู 25 และจรวดหลายลำกล้อง แต่ถูกสกัดได้โดยแพนทรีเอส ซู 25 ได้รับความเสียหายจนต้องบินกลับ บุคลากรของกองทัพรัสเซียไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ทหารยูเครนมากกว่า 720 คนเสียชีวิต รถถัง 12 คันถูกทำลายจากการโจมตีทางอากาศ กองกำลังขีปนาวุธและปืนใหญ่เครื่องบินมิ 29 ของกองทัพยูเครนถูกยิงตกใกล้กับหมู่บ้านเซเลโดคัต กองกำลังขีปนาวุธและปืนใหญ่เครื่องบินมิ 29 ของกองทัพอากาศยูเครนถูกยิงตกใกล้กับหมู่บ้านเซเลโดรอส ภูมิภาคดนิโปเปสตอฟ การป้องกันทางอากาศทำลายโดรนยูเครน 8 ลำในภูมิภาค LPR เคอร์ซอน และคาคอฟ ล่าสุด เพจ Around the World รอบโลกสงคราม โพสต์ข้อความระบุว่า 26 มิถุนายน เริ่มต้นด้วยการโจมตีในเมืองหลวงของประเทศยูเครนในช่วงเช้าตรู่ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับการโจมตีดังกล่าว การโจมตีด้วยขีปนาวุธได้ดำเนินการในเขตเชฟเชนโก ในใจกลางเมืองเคียฟ มีรายงานว่าเมืองหลวงถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธอย่างน้อย 4 ลูก ตามรายงานบางฉบับ มีขีปนาวุธอย่างน้อย 14 ลูกเข้าโจมตีเมือง ตามที่ยูริ อิกนัท โฆษกกองทัพอากาศยูเครนกล่าวว่า กองทัพรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธ X-101 จากเครื่องบินตู 95 และตู 160 ซึ่งบินออกจากอัสตราแคน การโจมตีเกิดขึ้นเหนือทะเลแคสเปียนทำให้โรงงานอัตยอมซึ่งเป็นโรงผลิตเครื่องจักรทางทหารได้รับความเสียหายในเวลาเดียวกันการโจมตีก็กระทบบ้านพลเรือนที่อยู่ใกล้ๆในย่านที่อยู่อาศัยลวิฟควอเตอร์เคยถูกขีปนาวุธโจมตีมาก่อนในวันที่ 29 เมษายน วันนี้มิสไซล์พุ่งเข้าชนด้านขวาของอาคารตามรายงานของท้องถิ่นพลเรือนถูกอพยพออกจากอาคารหลังนี้เมื่อหลายเดือนก่อนเนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับสถานที่ทางทหารวิดีโอจากจุดเกิดเหตุยืนยันว่าไม่มีใครเห็นพลเรือนออกจากอาคารหลังการโจมตีอย่างไรก็ตามตามรายงานของนายกเทศมนตรีเมืองคริสโกประชาชน 25 คนถูกอพยพออกจากบ้านมีผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล 4 คนรวมถึงเด็กหญิงอายุ 7 ขวบที่ถูกดึงขึ้นมาจากใต้ซากปรักหักพัง วิดีโอบางส่วนที่แสดงการอพยพของหญิงสาวถูกเผยแพร่ในสื่อยูเครนหลังการโจมตีแอนทอน เกราเชนโกนักโฆษณาชวนเชื่อชาวยูเครนผู้โด่งดังก็ปรากฏตัวขึ้นเขายื่นหนังสือเดินทางรัสเซียที่หมดอายุอย่างน่าอัศจรรย์ของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถูกกล่าวหาว่าออกจากบ้านและเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เขาเชื่อว่าสามีของเธอถูกสังหารในการโจมตีระบอบการปกครองได้เผยแพร่รายงานปลอมอีกครั้งเช่นเดียวกับที่ทำมาตั้งแต่เริ่มสงครามในยูเครนเมื่อหลายปีก่อนแต่หากรายงานของสื่อยูเครนเป็นความจริงก็ไม่ชัดเจนว่าทำไมหน่วยงานท้องถิ่นจึงไม่อพยพพลเรือนหลายสิบคนออกจากบ้านที่ตั้งอยู่ใกล้พื้นที่อันตราย กองทัพรัสเซียเคยเตือนรัฐบาลเคียฟว่าสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารที่สำคัญทางยุทธศาสตร์รวมถึงในเมืองหลวงถูกกำหนดเป็นเป้าหมายหากกองกำลังติดอาวุธของยูเครนประจำการในภูมิภาคดอนบาสไม่หยุดการโจมตีพลเรือนในเมืองโดเนสและบริเวณใกล้เคียง รัฐบาลเคียฟยังคงเสียสละความปลอดภัยของชาวยูเครนในภูมิภาคต่างๆและไม่ได้หยุดการโจมตีของผู้ก่อการร้ายต่อ DPR และ LPR เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน AFU โจมตีหมู่บ้านสตาฮานอฟใน LPR ด้วยขีปนาวุธโทชกายูบ้านเรือนเสียหายอย่างน้อย 9 หลังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากข้อมูลของสำนักงานตัวแทน DPR ใน JCCC นั้น AFU ได้ยิงกระสุนมากกว่า 200 นัดจากเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 แกรนปืนใหญ่อัตราจร 155 152 และ 122 มิลลิเมตรรวมถึงปืนครกขนาด 120 มิลลิเมตรเข้ามาในอาณาเขตของสาธารณรัฐพื้นที่อยู่อาศัย 13 แห่งได้รับความเสียหายทำให้พลเรือน 2 รายได้รับบาดเจ็บอาคารที่พักอาศัย 21 หลังและสาธารณูปโภค 1 แห่งได้รับความเสียหายการโจมตีของรัสเซียในเมืองหลวงของยูเครนอาจเป็นการตอบสนองต่อการโจมตี AFU ครั้งล่าสุดในโรงพยาบาลทหารดอนบาสซึ่งดำเนินการโดย himars ที่เพิ่งได้รับการจัดหาโดยสหรัฐ ทหารรัสเซีย DPR และ LPR พักรักษาตัวอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกับพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บนักข่าวกองทัพสหรัฐรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 2 คนและบาดเจ็บอีกหลายคน อย่างไรก็ตามจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ด้านดร.ปฐมพงศ์ โพประสิทธินันท์ นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าเคียฟโดนแล้ว เช้าวันนี้กองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธจากเรือรบที่ทะเลดำ ถล่มคลังแสงของยูเครนที่เมืองเคียฟทั้งหมด 14 ลูก โดยสถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นขณะที่กลุ่มผู้นำ G7 เปิดประชุมสุดยอดที่เยอรมนีในวันที่ 26 มิถุนายน ตามด้วยการประชุมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตในช่วงต้นสัปดาห์นี้